ประวัติความเป็นมาแบบย่อๆของโรงเรียนบ้านจอหอ ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนบ้านจอหอก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2456 เดิมอาศัยอยู่ที่วัดสูงจอหอ ชื่อว่าโรงเรียนวัดสว่างสายทาน มีพระภิกษุอินและนายสิงห์ สิงห์กุลทศเป็นครูผู้สอน พุทธศักราช 2456 ทางราชการประกาศพระราชบัญญัติประถมศึกษา และได้แต่งตั้งนายสิงห์ สิงห์กุลทศเป็นครูใหญ่คนแรก และในปีเดียวกันได้แต่งตั้งนายสิงห์ สิงห์กุลทศเป็นสารวัตรนักเรียน และแต่งตั้งให้นายพร สถาพรเป็นครูใหญ่แทน โดยย้ายโรงเรียนไปอยู่ที่วัดช่องอู่ และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนวัดช่องอู่ พุทธศักราช 2473 ทางราชการได้จัดสรรงบประมาณสร้างอาคารเรียนแบบป.3 โดยย้ายจากวัดช่องอู่มาสร้างในที่ดินปัจจุบัน ซึ่งมีเนื้อที่ 16 ไร่ 2 งาน 33 ตารางวา โดยเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนกิ่งจอหอ พุทธศักราช 2481 ทางราชการยุบกิ่งจอหอ ขึ้นตรงต่ออำเภอเมืองนครราชสีมา จึงเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนประชาบาลตำบลจอหอ ต่อมาพุทธศักราช 2495 ทางราชการได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบ้านจอหอ มาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งโรงเรียนบ้านจอหอ มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือจะลดโรงเรียนตำรวจภูธรภาค 3 ทิศใต้จะลดถนนมิตรภาพ ทิศตะวันออกจะลดบ้านจอหอหมู่ที่ 3 ทิศตะวันตกจะลดสถานีตำรวจภูธรจอหอ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านจอหอ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม นำเทคโนโลยี สุขภาพดีถ้วนหน้า กีฬา ศิลปะ ดนตรีมีความภูมิใจ ใฝ่รักสิ่งแวดล้อม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คู่เคียงวัฒนธรรมในชุมชน ก้าวสู่ประชาคมอาเซียน โรงเรียนบ้านจอหอตั้งอยู่เลขที่ 354 หมู่ที่ 3 ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านเช่นเคยครับ ที่เข้ามารับชมและรับฟัง